สวัสดีครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน 4 King Luxury Car ของเราแน่นอนครับเพื่อนๆนะวันนี้ครับเห็นช่อดอกไม้ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็โบสีทองขนาดใหญ่ยักษ์แบบนี้ครับเป็นอะไรไปไม่ได้ฮะนอกจากการแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเรามาแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่กันนิดนึงนะครับพี่นิดครับแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ 4 King ได้ดูแลกันโอเคเดี๋ยวเรามาทำการพูดคุยกับพี่นิดเพิ่มเติมนะครับว่าพี่นิดเนี่ยรู้จักร้าน
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
4 King ของเราได้อย่างไร เป็นการรู้จักแบบเซอร์ไพรส์นะครับมากๆเลยนะฮะแล้วทำไมฮะจำเป็นต้องเป็น GLA 200 คันนี้ฮะรับกลับไปอยู่บ้านในวันนี้ด้วยกันโอเคพี่นิดครับพี่นิดรู้จักร้าน 4 King ได้ไงนะฮะตอนนั้น
มันเด้งมาในเฟซ
เด้งมาในเฟซยังไงฮะยังไงเอ่ย
แล้วก็มันเด้งขึ้นมาแล้วก็เออเห็นรถมันสวยน่าสนใจแล้วก็อยู่แถวบ้านพี่
ครับ ครับครับ
ก็พอกินข้าวเสร็จก็แวะมาดูเล่นๆ
ครับ
พอเจอแล้วก็เออโอเคสภาพมันโอเค
โอเคก็คือพี่นิดเองเนี่ย
สวยงาม
พี่นิดเองเนี่ยจริงๆก็คือหาซื้อรถอยู่แล้วใช่ไหมในช่วงนั้น
ใช่ก็คือถ้ามีก็เอาไม่มีก็ไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยอืม
ไม่เป็นไรโอเคปรากฏว่าตอนนั้นเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วก็เล่นเฟซ
ขี่วนมาเล่นๆใช่ก็เลย
มันเด้งขึ้นมาพอดี เด้งเสร็จปุ๊บก็เลยวิ่งมาเลย
แวะ ใช่
ตอนนั้นกี่โมงแล้วพี่
เฮ้ย3 ทุ่มกว่า 3-4 ทุ่มใช่
ดึกเหมือนกันนะดึกเหมือนกันนะวันนั้นครับคือระหว่างกินข้าวเสร็จฮะก็เหมือนกับพูดคุยกันนะว่าอยากได้รถสักคันหรือปรากฏเจ้า GLA 200 ฮะเด้งขึ้นมาหน้าฟีดเด้งมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่ารูปสวยราคาทุกอย่างได้หมด
โอเค
พี่นิดก็เลยได้โทรนัดไหมตอนนั้น
ไม่เท่าไหร่ก็ walk
ไม่โทรด้วย walk in มาเลย
walk in เข้ามาเลย
พี่นิดครับขับรถฮะมาจอดหน้าร้านเลยฮะตอนแรกคิดว่าไม่มีคนอยู่ด้วยซ้ำใช่ไหมคิดว่าร้านปิดแล้วปรากฏว่าฮะร้านยังเปิดอยู่ครับเพราะร้านเราเนี่ยบริการลูกค้าตลอดเวลาอยู่แล้วครับปรากฏว่ามาถึงปุ๊บก็มาพูดคุยครับดูรายละเอียดกันทีนี้ก็มาดูรายละเอียดตัวรถเจ้า
ใช่จะกลับแล้ว
GLA 200 วันนั้นพี่นิดสะดุดใจตรงไหนหรือว่าชอบประทับใจส่วนไหนถึงเลือก GLA ฮะ
สภาพ
ครับ
สภาพดีแล้วก็คุณนิวพูดจาอะไรก็คือดี
ครับ คุณนิวอธิบาย detail รายละเอียดครบทั้งหมดใช่ไหมพี่
ใช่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 เป็นกันเองทุกอย่างอ่ะคุยง่ายโอเค
ครับ ครับผมโอเค
ก็วางมาจำเลย
วางไม่ทำอะไรด้วย
นะเออ วันนั้นอ่ะ
มาแบบเขาเรียกว่าแบบเอาจริงๆคือไม่ได้ตั้งใจมาถูกไหมมันเด้งมาเลยอยากมาดูสักหน่อยเนี่ยอยู่ใกล้บ้าน
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเข้ามาดูปรากฏว่าพอมาพูดคุยกับคุณนิวฮะคุณนิวให้ข้อมูลรถอย่างละเอียดนะครับแล้วก็การบริการที่ดี
ดีมาก
นะครับพี่นิดก็เลยใจวางจองเลยครับวันนั้นจองเสร็จปุ๊บก็เลยมีการจัดไฟแนนซ์นะฮะทุกอย่างนะฮะผ่านแล้วเรียบร้อยครับวันนี้เนี่ยทางพี่นิดเองก็เลยเข้ามารับรถนะฮะถึงที่ร้านของเราเลยนะครับพี่นิดมีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงที่อยากจะซื้อรถวันนี้ครับ
อืมฮึ ไม่มี <laughs>
ยังไม่มีอะไรนะโอเค ได้ครับนี่ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยาก
ก็ ฝากเต็นท์นี้แหละดีโอเค
นะฮะฝากร้านนะครับผมนะฮะได้ครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถยุโรปนะครับไมล์น้อยนะฮะแล้วก็ไมล์แท้การันตีครับว่ารถทุกคันคุณภาพดีทั้งหมดเลยที่สำคัญครับทางร้านเนี่ยมีหนังสือรับรองการันตีนะฮะในเรื่องของตัวรถออกให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองเลขไมล์หนังสือรับรองเลขตัวถังนะครับหนังสือรับรองชิ้นส่วนเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะครับทำให้นี่เองก็เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะที่ไว้วางใจครับให้โฟคิงเราได้บริการในวันนี้ครับขอบคุณพี่นิดมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะคัรับผมนะฮะเพื่อนคนไหนฮะที่สนใจนะก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะขอบคุณคร บ
หลังจากที่ลูกค้านะครับมีการซื้อนะฮะ GLA 200 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ฮะทางเราเองนะครับก็จะทำการนะฮะนำน้องนะครับ GLA 200 เนี่ยไปทำการตรวจแล้วก็โอนนะครับเพื่อเข้าชื่อเปลี่ยนเป็นชื่อลูกค้านะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นมาตรฐานครับในการทำงานของทางร้านโฟกิงของเราแบบนี้ทุกคันเพื่อให้ลูกค้าสบายใจครับว่าชื่อในเล่มครับเป็นชื่อของลูกค้าอย่างแน่นอนวันนี้ฮะทุกอย่างพร้อมแล้วครับรถพร้อมแล้วนะฮะรถไฟเราเองก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะพาน้อง GLA 200 นะครับไปตรวจครับแล้วก็โอนที่กรมการขนส่งทางบกนะครับเหมือนกับหลายๆคันที่ผ่านๆมาฮะที่เรามีโอกาสนะครับได้พาเพื่อนๆเนี่ยนะฮะไปดูบรรยากาศนะครับในการตรวจแล้วก็โอนที่ขนส่งกันวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเช่นเดียวกันครับที่เราจะพาน้อง GLA 200 เนี่ยไปตรวจแล้วก็โอนที่ขนส่ง